สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่ขวัญก็มีไอเทมใหม่ๆมานะคะ นี่เห็นใน นะ ใน TikTok ในอะไรนะคะ เขาก็บอกมาแล้วก็แม่ขวัญเป็นคนที่นี่ ฟันนะคะเหลืองนะคะค่อนข้างออกจะสีเหลืองหน่อยเพราะว่า เป็นคนที่ กินยาเยอะนะคะแล้ว มันก็เลยทำให้ออกฟันแบบ ฟันออกสีเหลืองนี่มันจะมีสีเหลืองหน่อย เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ใช้แล้วก็จะทำให้ ฟันขาวขึ้นนะคะนี่ฟันขาวขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ฟันขาวขึ้น แล้วก็ไม่ทำลายเคลือบฟันนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาแกะกล่องกันเลยนะคะเพิ่งมาถึงตอนนี้เลยนะคะของมา นี่นะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เป็นน่าจะเป็นของจีนเนาะ ของจีนหรือเปล่า ของจีนเนาะ แล้วก็บอกว่าใช้ไม่ยากนะคะนี่ก็เปิดออกมา นี้นะคะเดี๋ยวนะ มันจะเป็นเจลนะคะข้างในจะเป็นเจล เดี๋ยวเราลอง ไม่รู้ใช้ยังไงเดี๋ยวกันนะ นี่ก็ไม่เคยใช้มาก่อน หมุนนะคะน้ำยาเขาก็จะหยดลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะใสๆนะคะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญก็จะลองเอาเคลือบฟันนะคะเขาบอกว่าทิ้งประมาณ 10-20 นาทีนะคะเดี๋ยวมาลองไปด้วยกันนะคะนี่จะเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะไม่มีกลิ่นนะคะลองกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ใช้เหมือนพู่กันนะคะค่อยๆแต้มแต้มแต้มลงไปทีละซี่ทีละซี่นะคะให้ครบนะคะ ขั้นตอนนี้ก็นะคะจะเหงือกแห้งนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ค่อยๆทำกันไปนะคะนี่ก็ครั้งแรกของแม่ขวัญเหมือนกันนะคะก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะแต่ก็อยากฟันขาวนะคะเดี๋ยวลองกันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างที่เขารีวิวกันไหม ขนาดนั้นไหมหรือยังไงนะคะหรือว่าจะค่อยๆขาวนะคะ อันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะนี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะนี่นะคะค่อยๆแตะแต้มลงไปนะคะด้วยความที่เขาใสนะคะเราก็ไม่รู้ว่าน้ำยามันออกมาหรือเปล่าหรือยังไงก็บิดไปบิดมาแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะแม่ขวัญก็พยายามนะคะนี่นะคะ แล้วเรามาลองข้างบนก่อนแล้วกันนะคะ เนี่ยค่อยๆทาไปนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ให้ครบทุกซี่นะคะ เผื่อจะได้เห็นความแตกต่างได้ชัดเนาะระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงมั่งอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเป็นยังไงอ่ะ ระหว่างทำดูนะคะ นี่นะคะทำเสร็จนะคะ ด้านบน ด้วยความที่เราใช้ครั้งแรกนะคะ ก็เช็คอีกทีน้ำยาไหลหรือเปล่าไหลไหลไหลหรือเปล่าไหลไหลอยู่นี่อ่ะนะคะ แล้วก็แต้ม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 ไปเรื่อยๆนะคะ แต้มไปเรื่อยๆอ่ะแต้ม แต้มหนักๆหน่อยอ่ะอย่าฟันขาวนะคะ แต้มหนักๆหน่อย อ่ะ ดูนะคะว่าเห็นเขาในรีวิวนะคะเขาแต้มแต้มแต้มเดี๋ยวมันก็ขาวแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะคะ นี่นะคะนี่แต้มแบบ หนักมากอ่ะแต้มไปเลยแต้มแบบเยอะๆอ่ะ ดูสิว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ ลักษณะของสีฟันจะเปลี่ยนไปไหมนะคะนี่นี่นี่ นะ ทาแบบ เอาแบบ เยอะๆเลยนะคะนี่ เหงือกเริ่มแห้งเหงือกแห้งอาจจะลองเช็ดลงบ้างอ่ะ เห็นเขาเช็ดเลยนะคะ นี่ยังไม่รอ10 นาทีอ่ะ แต้มใหม่ดีกว่านะคะเลยอ่ะแต้มอีกทีนะคะให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวเราจะมารอ10 นาทีแล้วกันนะคะนี่แต้มทั้งฟันเลยนะคะทั้งให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ตอนเช็ดก็รู้สึกว่าขาวขึ้นมาหน่อยนึงนะคะนี่เห็นไหมฟันบนจะเริ่มขาวมาหน่อยนึงแต่อันนี้เดี๋ยวแม่ขวัญจะแต้มให้ทั่วเลยนะคะถ้าแต้มทั่วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะพักให้10 นาทีนะคะนี่แต้มให้ทั่วก่อนให้ทั่วทุกฟันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ นะ ตอนนี้ก็รอนะคะ10 นาทีนะคะถึง20 นาทีแต่แม่ขวัญจะ10 นาทีพอละ นะเพราะแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเหงือกแห้งนะคะนี่นะคะทาเข้าไปฟอกเข้าไปนะคะ ด้วยความที่อยากฟันขาวนะคะฟอกเข้าไปเยอะๆเลยค่ะฟอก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 เข้าไป นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวติดตามผลลัพธ์กันค่ะเดี๋ยวมาลองติดตามผลลัพธ์กัน นะคะเอาออกมาเยอะๆออกมาเยอะๆเลยนะคะนี่ด้วยความที่อยากฟันขาวนะคะ นี่แล้วก็พักฟันค่ะพักฟันอย่างนี้นะคะนี่ยีไว้อย่างนี้เลยค่ะ อีก10 นาทีนะคะเดี๋ยวดูค่ะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ครบนะคะ10 นาทีนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญก็จะไปล้างฟันตัวเองนะคะนี่นะคะแล้วก็จะได้เห็นนะคะว่าฟันเป็นยังไงนะคะนี่ก็รอคอยมานะคะครบ10 นาทีแล้วนะคะ มาแล้วนะคะถึงเวลานะคะครบแล้วนะคะ ก็จะได้ฟันประมาณนี้นะคะนี่นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะนี่ที่เราสั่งมานะคะ ก็ ครั้งแรกนะก็ขาวขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ขาวขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ก็ ลองไปนะคะ ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ มันก็ไม่ได้ขาวไวหรืออะไรนะคะ นี่ก็ฟอกไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ห้ามกลืนลงไปนะคะ 10 นาที แล้วก็เราก็ ไปแปรงฟันล้างออกนะคะ นี่ นะคะ ก็จะได้ฟันแบบนี้นะคะ ที่ดูสะอาดแล้วก็ขาวขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เขาบอกว่า เราจะต้องใช้เป็นประจำนะ มันก็จะขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ มีสิ่งดีๆก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ